ยังคงอยู่ที่เรื่องราวของซีเกมส์ทัพนักกีฬาไทยครับยังคงผลงานยอดเยี่ยมในหลายๆชนิดกีฬานะครับหนึ่งในนั้นเมื่อวานนี้ก็คือทัพชบาแก้วในกีฬาฟุตบอลครับโดยทีมฟุตบอลหญิงไทยนะครับก็ชนะสิงคโปร์สองต่อศูนย์เท่ากับว่าสองนัดชนะรวดในรอบแบ่งกลุ่มนะครับผ่านเข้าสู่รอบตัดเชือกด้วยกันเป็นแชมป์กลุ่ม A ครับ การแข่งขันฟุตบอลหญิงซีเกมส์รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A นัดสุดท้ายของรอบแรกนะครับทีมสาวไทยที่เกมแรกถล่มอินโดนีเซียมาขาดลอยแปดประตูต่อศูนย์เมื่อวานนี้ลงสนามเจอกับสิงคโปร์ที่เกมแรกแพ้อินโดนีเซียมาหนึ่งประตูต่อสามโดยเกมนี้แข่งขันที่ชลบุรีสเตเดียมจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็ในกลุ่มเรานี่มีสามทีมแล้วครับ เริ่มเกมมานาทีที่สิบทีมไทยขึ้นนำก่อนครับจากจังหวะที่สุนิสาสร้างไทยสงเนี่ยเปิดบอลมาแล้วก็เป็นกัญญาณัฐเชษฐบุตรมงเข้าไปไทยนำ หนึ่งศูนย์ จากนั้นนาทีสิบแปดทัพชบาแก้วจุดเริ่มต้นก็มาจากลูกเตะมุมอีกแล้วครับ โอ้กัญญาณัฐเชษฐบุตรเนี่ยขึ้นมงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเป็นอรพินแหวนเงินนะครับแหย่เท้าเปลี่ยนทางบอลเข้าประตูไปแล้วครับทำให้เรานำห่างสองต่อศูนย์จบครึ่งแรกก็สกอร์นี้นะครับ
ค่ะ
ครึ่งเวลาหลังเนี่ยเกมยังเป็นของสาวไทยที่ครองเกมบุกอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีลุ้นอีกหลายจังหวะแต่ว่ายังไม่เด็ดขาดพอครับทำให้จบเกมเนี่ยทีมชาติไทยก็ชนะสิงคโปร์ไปสองต่อศูนย์นะครับทำให้ทีมสาวไทยเนี่ยชนะสองนัดติดหกคะแนนเต็มโอ้และผลงานในรอบแบ่งกลุ่มนี่ยิงได้สิบไม่เสียประตูเลยนะครับ
อืม
ทำให้พวกเราทีมไทยนี่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในฐานะแชมป์กลุ่ม A จะไปรอเจอ รองแชมป์กลุ่ม B อ่าซึ่งสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยของกลุ่ม B นะครับเดี๋ยวเขาจะลงเล่นในวันนี้เป็นเกมสุดท้ายนะครับซึ่งเมียนมา
ค่ะ
ชนะสองนัดรวดหกคะแนนเต็มในขณะที่เวียดนามกับฟิลิปปินส์เนี่ยชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีสามแต้มเท่ากัน
อืม
และมาเลเซียจมบ๊วยมียังไม่มีแต้มนะครับโดยวันนี้เนี่ย ฟิลิปปินส์จะเจอกับมาเลเซียและเวียดนามเจอกับเมียนมานะครับซึ่งถ้าดูแบบนี้นี่โอกาสยังเป็นไปได้หมดเลยนะครับ
ค่ะ
ว่าจะเจอทีมไหนทั้งเวียดนาม ฟิลิปปินส์รวมไปถึงเมียนมานะ ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมนะครับของทัพชบาแก้วไทยครับโดยเฉพาะโค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยศาสตร์ทองเวียนนี่ถือว่าเป็นคนที่อยู่กับวงการฟุตบอลหญิงไทยมาอย่างยาวนาน
อืม ค่ะ
ทำงานกับมาดามแป้งคุณนมพันธ์ล่ำซำนะครับมาอย่างยาวนานทีนี้เนี่ยจุดที่น่าสนใจก็คือฟุตบอลหญิงในซีเกมเนี่ย
อืม
เราห่างหาย แชมป์มาหลายปีนะครับ
ค่ะ
ครั้งสุดท้ายที่ทัพชบาแก้วไทยคว้าเหรียญทองได้ในซีเกมเนี่ยต้องย้อนไปปี สองพันสิบสาม นะหรือว่า สิบสอง ปีก่อน
อืม
เพราะว่าหลังจากนั้นถัดมาอีกสี่ครั้งนะครับเป็นเวียดนามที่คว้าเหรียญทองได้ทุกครั้งเลยนะโอปอ
ใช่ค่ะ
แม่ดังนั้นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่เอาละเวลาเขานับเหรียญเนี่ยฟุตบอลอาจจะนับเป็นหนึ่งเหรียญนะ
อืม
แต่ว่าความหมายก็ยิ่งใหญ่เหลือเกินนะ
ถูกต้องค่ะ ก็
อืม
เราตั้งความหวังไว้อยู่แล้วสำหรับการแข่งขันฟุตบอลนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นประเภทชายประเภทหญิง
ครับ
แล้วก็ฟุตซอลด้วย
อืม
ซึ่งทีมหญิงของเราเองเนี่ยก็มีนักกีฬาหลายคนเลยที่ไปโลดแล่นอยู่ในลีกต่างประเทศนะคะ
ครับ
แล้วก็ก็มารวมตัวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเก่า
ครับ
นะคะ หรือว่าดาวรุ่งอย่างแอมแปร์เองเนี่ยก็
อืม
เป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดนี้ด้วยนะคะ
คือบอลหญิงนี่ไม่มีจำกัดอายุอยู่แล้วดังนั้นจัดเต็มนะครับอ่ะเท่ากับว่าตอนนี้
ค่ะ
ทัพชบาแก้วไทยเข้ารอบรองแน่นอน
อืม
คือกำหนดเนี่ยจะไปเล่นวันอาทิตย์ที่สิบสี่ธันวาคมนะครับเพียงแต่ว่าจะเจอชาติไหนเดี๋ยววันนี้รู้กัน
ค่ะ อืม ค่ะ